สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับจิตวิญญาณไร้ผู้ต้านของฉินหนานและวันนี้จะเป็นตอนที่ห้าร้อยสิบสามนะครับ และสำหรับคนที่บอกว่าดูผมแล้วให้สนับสนุนผู้แปลด้วยก็มาสนับสนุนผมนี่เพราะผมแปลเองนะครับคำอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ฉินหนานทำไมเจ้าถึงได้พูดให้ข้าดูไม่ดีในสายตาของพวกเขาเช่นนี้ล่ะ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะอย่ามัวเสียเวลาอยู่ที่นี่อีกต่อไปเลยพวกเราไปกันเถอะ ตราบใดที่เราเดินเข้าไปในซุ้มประตูนี่มันจะพาพวกเราไปยังส่วนที่อยู่ลึกที่สุดในพระราชวังวิญญาณมังกรโบราณ แต่เดี๋ยวก่อน มีทางที่เราต้องทำเพื่อไปให้ถึงส่วนลึกที่สุดของพระราชวังวิญญาณมังกรโบราณ นี่มันค่ายกลเคลื่อนย้าย ใช่แล้วละค่ายกลนี้เป็นเส้นทางเดียวที่จะไปยังส่วนลึกที่สุดของพระราชวังวิญญาณมังกรโบราณได้ พวกเรา ขึ้นไปบนนั้นกันเถอะ เฮ้อ เฮ้ พวกเจ้าระวังก่อนมันอันตราย หาเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าพวกเราสามคนจะไม่สามารถเข้าไปในนั้นได้ จอมยุทธต้วนฉิงในเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะไปยังส่วนอื่นของพระราชวังวิญญาณมังกรโบราณแทนแค่มาถึงที่นี่ได้เร็วขนาดนี้พวกเราก็พอใจมากแล้ว เรื่องนั้น ก็ได้ จอมยุทธต้วนฉิงลาก่อน ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปกันเลยเถอะ ที่นี่นะเหรอคือส่วนลึกที่สุดของพระราชวังวิญญาณมังกรโบราณนะ อืม ผนึกมรณะมีปฏิกิริยาเหมือนจะมีอะไรบางอย่างกำลังดึงดูดมัน ฮะ หืมยานั่นดูคล้ายกับอักขระของค่ายกลสังหารเลยฉินหนานถ้ำนี้ดูไม่ธรรมดาเลยระวังตัวหน่อยดีกว่า เจ้าก็ระวังตัวด้วยณส่วนลึกภายในถ้ำ เฮ้ หากไม่นับรวมศพอื่นมีจักรพรรดิมังกรแห่งเผ่าพันธุ์มังกรสงครามจือจินอย่างน้อยสามสิบเอ็ดตนตายอยู่ที่นี่และยังมีกึ่งเทพยุทธอีกหนึ่งตนที่ตายที่นี่ด้วย อะไรนะ เหมือนว่าจะเกิดการต่อสู้เมื่อนานมาแล้วน่าจะราวๆ เจ็ดถึงแปดพัน ปีก่อนข้าละสงสัยว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจ็ดถึงแปดพัน ปีก่อนเหรอ แปดพัน ปีก่อนดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับจักรพรรดินีเฟยเย่แน่นอน ช่างมันเถอะไม่มีอะไรน่าสนใจอยู่ที่นี่ไปต่อกันเถอะ กระดูกของเผ่าพันธุ์มังกรสงครามจือจินไม่เหมือนกับเผ่าอื่นมันล้ำค่าเหลือขนานับแม้กระดูกมังกรส่วนใหญ่ที่พบจะสูญสิ้นพลังไปหมดแล้วแต่พวกมันยังคงประเมินค่าไม่ได้อยู่ดีให้เวลาข้าสักครู่เดี๋ยวข้าจะหาวิธีเก็บพวกมัน ซื้อมาคงเจ้าต้องรีบกว่านี้ พระราชวังเทพมังกร พระราชวังเทพมังกรอย่างนั้นเหรอ นี่จะบอกว่ามีเทพมังกรอยู่ภายในนั้นอย่างนั้นเหรอ กลิ่นอายแห่งความตายช่างรุนแรงยิ่งนัก ดูเหมือนว่าที่นี่คงจะเป็นสถานที่ที่กระจกทองแดงเอ่ยถึงเป็นแน่ถึงได้มีกลิ่นอายแห่งความตายรุนแรงขนาดนี้ ไปกันเถอะข้ามทะเลสาบนี้ไปแล้วไปสำรวจพระราชวังเทพมังกรกันเถอะ เป็นแรงกดดันที่น่ากลัวซะเหลือเกินเทพมังกรอยู่ที่นี่จริงอย่างนั้นเหรอ มดปวกอย่างพวกเจ้ากล้าบุกรุกเข้ามาในเขตแดนของข้าพวกเจ้าคิดจะทำอะไรบอกข้ามาเดี๋ยวนี้มิเช่นนั้นแล้วข้าจะทำให้พวกเจ้าทรมานเสียยิ่งกว่าตาย เจ้าหนอนน้อยผ่านมาก็แปดพันปีแล้วยังไม่แก้นิสัยเสียชอบอวดเก่งหลอกลวงคนอื่นอีกงั้นเหรอ <coughs> ท่านจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่เลิกเรียกข้าว่าหนอนน้อยจะได้หรือไม่ข้าก็แค่ไม่ได้เจอใครมาหลายร้อยปีเลยอยากหยอกล้อกับพวกเขาเล่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นสหายจอมยุทธทั้งสามข้าก็แค่ล้อเล่นกับพวกเจ้านะอย่าได้ใส่ใจไปเลยจงตามข้ามาซะ ชั้นแรกของพระราชวังเทพมังกรมีความยาวรอบพื้นที่กว่าสองร้อยจังผนึกสีม่วงทองหลายขนาดกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณทุกผนึกมีม้วนตำราเก่าแก่วางอยู่บนนั้นมีม้วนตำราทั้งสิ้นหกร้อยถึงเจ็ดร้อยเล่มแต่ละเล่มแผ่ลมปราณจักรพรรดิออกมาขณะที่บางเล่มแผ่ลมปราณเทพอันน่าครั่งคราวออกมาด้วยซ้ำ ว้าว